นายสมเจต ปลื้งนุชในอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายวิทยารัตนมณีปลัดอำเภออาวุโสอำเภอศรีเทพเป็นผู้กล่าวรายงานมีชาวบ้านในอำเภอศรีเทพและอำเภอใกล้เคียงร่วมงานกันเป็นจำนวนมากซึ่งการจัดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพครั้งนี้นอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอำเภอศรีเทพที่ทำสืบทอดกันมาแต่ช้านานแล้วยังจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นสำหรับงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาโดยชาวอำเภอศรีเทพได้พร้อมใจกันทำข้าวต้มมัดที่ใหญ่ที่สุดเพื่อบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพและก่อนพิธีเปิดงานทางอำเภอได้จัดขบวนแห่รถบุพาชาติและรถข้าวต้มมัดใหญ่พร้อมธิดาเจ้าพ่อศรีเทพที่สวยงามตระการตากว่าสิบขบวนโดยปีนี้ธิดาเจ้าพ่อศรีเทพเป็นของสาวงามจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจังแห่ไปตามถนนสายต่างๆรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามส่วนภายในงานนอกจากจะมีการจัดการประกวดธิดาเจ้าพ่อศรีเทพแล้วยังเป็นการประกวดข้าวต้มมัดประกวดขนมจีนน้ำยาการออกร้านกิ่งกาชาดการจัดนิทรรศการการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านการแข่งขันกีฬาและมหรสพสมโภชอีกมากมายสำหรับการจัดงานประเพณีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพนี้เป็นประเพณีที่ชาวอำเภอศรีเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยกำหนดจัดขึ้นในวันขึ้นสองและสามค่ำเดือนสามของทุกปีส่วนข้าวต้มมัดและขนมจีนเป็นเครื่องเซ่นไหว้เจ้าพ่อศรีเทพที่สำคัญและขาดไม่ได้โดยที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเครื่องเซ่นไหว้ที่ทำให้ชาวศรีเทพมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันอย่างเหนียวแน่นดังเช่นขนมจีนและข้าวต้มมัดซึ่งหลังจากการประกอบพิธีบวงสรวงเครื่องเซ่นไหว้เสร็จประธานในพิธีจะขึ้นไปที่ท้ายรถยนต์กระบะเพื่อแกะข้าวต้มมัดใหญ่แจกจ่ายกับชาวบ้านที่มาร่วมงานในพิธีนำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจัง ท่านได้ได้ยนและก็ได้ชมความสวยสดงดงามนะครับในช่วงของยุคเองนะครับแต่ว่า ระยะเวลา ท่านไม่ไม่ได้ทราบไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะอาณาจักรล้านนาเป็นยังไงอาณาจักรล้าน มณฑลยูนานนะครับ ภาคตะวันออกของพม่า ภาคตะวันออกของแม่น้ำสารวินซึ่งมีเมืองเชียงตุงเป็นเมืองเอกพะเยาแพร่น่าน ขอบคุณมากครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมุนนะครับที่ได้นำความสวยสดงดงาม และก็นำวัฒนธรรมของอาณาจักรล้านนามาให้พวกเราได้ยนได้สันก็ได้นำเสนอไป
พี่น้องหัวหมูหัวเป็ด
จอพระอสมรัชทุกพระองค์ที่ไม่รู้จักงาชาติ ขอ เชิญเสด็จ มาช่วยอำนวย อีกหลายพระองค์ยี่ คุณพระนารายณ์คุณพระพรหมคุณพยมจารย์คุณตาจตุโร พระภูมิเจ้าที่คุณอักษร
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหามงคลขึ้นสามค่ำเดือนสาม ได้เวียนมาบรรจบใจกัน มาชุมนุม ซึ่งได้เสด็จลงมาชุม ที่มาร่วมประกอบพิธีในวันนี้ จงประสบแต่ความสุข
ถวายมาลัยและปิดทองเจ้าพ่อศรีเทพแล้ว ท่านประธานและคณะที่เลี้ยวคอ ระบำ ศรีเทพนะครับ เป็นพยานพัฒน์ให้กับนักข่าวและผู้ที่ ต้องการที่จะบันทึกภาพนะครับจะได้สำหรับขั้นตอน
ประเทศไทยจำกัด ห้าหมื่น บาทครับ ส่วนตำบลนาสนุนครับขอเรียนเชิญท่านนายกครับอันนี้ปีนี้สมัยล้านนานะครับ ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจังครับ ห้าหมื่น บาทเช่นกันนะครับ ครับรางวัลชม ขอให้สวยนานๆนะครับ ขอให้สวยอยู่อย่างนี้นานๆ กลางแดดที่ร้อนที่สุด ต้อนรับท่านนายอำเภอศรีเทพของเราด้วย
ระบำศรีเทพชุดขอบคุณเครื่องแต่งกายนะครับและดนตรีใหม่นะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์